ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณหมอ Nantiya นะคะ กับ นานาสัพเพเหระ ธรรมะในสวนค่ะ วันนี้ก็เรียกได้ว่าเรามาแชร์แบ่งปันเรื่องของธรรมะ เรื่องของเรื่องราวต่างๆ ซึ่งก็มีประสบการณ์ในในส่วนที่ที่เคยสัมผัสคือหรือเจอมานะคะ คือในเรื่องของความทุกข์ ส่วนมากเนี่ยมันมันจะเกิดจากความคิดของของเราเอง มันจะทำให้แบบว่าเออดึงเราไปวนเวียนอยู่แต่กับความทุกข์นะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามีอ่างสามใบ ใบหนึ่งคือใบของอดีตนะคะ ใบหนึ่งคือเป็นอ่างของปัจจุบัน แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นอ่างของอนาคต ส่วนมากนะคะ เราก็จะทุกข์เนื่องจากว่าเราก็จะวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว เป็นอ่างของอดีตที่ผ่านมาแล้ว แล้วก็เราก็เข้าไปแก้ไขไม่ได้นะ แต่มันก็จะวนเวียนว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเกิด เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมา ทำไมคนนั้นถึงพูดแบบนี้ ทำไมถึงพูดไม่ดีกับเรา ทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรตรงนู้นตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็ทำให้วนกลับไปวนกลับมา แล้วก็เครียดหรือว่ามีความทุกข์กับสิ่งที่เป็นอดีตที่เราไปแก้ไม่ได้ หรือบางครั้งเราก็จะวนอยู่ในอ่างของอนาคต ซึ่งเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึงว่า เอ๊ะ แล้วคนนั้นคนนี้จะคิดกับเราไม่ดีหรือเปล่า แล้วใครจะว่าเราไหม แล้วเขาจะยอมรับเราได้หรือเปล่านะคะ แล้วเราจะมีรายได้ไหม แล้วจะครอบครัวจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มัน มันก็จะทำให้แบบวนวนอยู่นั่นนะคะ วนในสิ่งที่ยังไม่ถึงเลย กับวนในสิ่งที่ผ่านมาแล้ว แต่เราก็จะลืม ส่วนมากเราก็จะลืมอ่างปัจจุบัน ซึ่ง ซึ่งเนี่ยนี่คือความสุขอ่ะ เราสามารถที่จะ ที่จะ ที่จะกลับมามีความสุขได้ โดยการที่วางอ่างอดีตลง วางอ่างอนาคตลง แล้วก็หันกลับมาอยู่กับอ่างปัจจุบันนะคะของเรา ซึ่งอ่างปัจจุบันของเราเนี่ย มัน มันก็ดูนะคะ มันก็ง่ายๆนะคะ ดูที่ลมหายใจว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรามีสติ รู้ไหมว่าตอนนี้เราหายใจเข้านะ หายใจเข้าของเราเป็นไง มันสบายไหม หรือว่ามัน มันยังตึงเครียดอยู่นะคะ ตอนนี้เราหายใจออกแล้วนะ หายใจออกมันเป็นยังไง มัน มันร้อนไหม มัน มันเย็นสบายหรือเปล่านะคะ เราหันกลับมาอยู่กับ อ่า ปัจจุบัน หรือบางครั้งการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ย เราลืมไปว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังจับ จับดอกไม้นะคะ โซ่ทองคำสวยงามมากนะคะ เราลืมไปว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังยกมือนะ เราลืมไปว่าเรากำลังเนี่ยค่ะ กำลังจับผมลูบผม คือบางครั้งเราก็ทำนู่นทำนี่ไปโดยที่เราทิ้ง ทิ้งร่างกายของเรา เราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เรากำลังเคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรอยู่ ถ้าเรามีความทุกข์เราก็จะควรจะวางในสิ่งที่เป็นอ่างอดีตลง วางสิ่งที่เป็นอ่างอนาคตลง แล้วก็มาอยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกาย และมาอยู่กับลมหายใจ ก็จะทำให้เรามีความสุขอยู่ได้นะคะ ลองดูค่ะ